ไปไหม ข้างหลัง อ๋อ ยังไม่หายเหรอ เช็คงานก่อน เดี๋ยวพาชม สวน หลัง ขนำกันครับ เป็นสวนมะพร้าว มะพร้าวใกล้แล้วนะครับ ใกล้ออกจันทร์กันแล้ว พอดีเมื่อวานให้เด็กมาตัดหญ้าให้ มันก็จะดูเตียนๆหน่อยวันนี้ โอ้โห เนี่ยเริ่มแตกจันทร์ มะพร้าวสวนตาม้ำ ต้นนี้นะว่าด้วงกิน กำลังแก้ปัญหาอยู่ เอาพรือดี ออกตรงนี้นี่หว่า ด้วงกินโคน ด้านหลัง ดูหน่อยว่าตัดหญ้าเรียบร้อยไหม <coughs> กล้วย แซมบ้างนิดหน่อย หมากบ้าง นี่คือปัญหาของกล้วยตายพาย ตัดทิ้ง กล้วยกอนี้งามครับปากช่อง50หน่อแตกเยอะเลย กล้วยเครือนี้ก็ใกล้ได้ตัดแล้ว ข้างๆก็จะเป็นร่องน้ำ นะครับ โอ้ปลา มีเหมือนกัน เราเริ่มแทงจันทร์ ลักษณะการดูมะพร้าวน้ำหอมนะครับผม มะพร้าวน้ำหอมนี้ ต้นจะเล็ก ทางใบจะมาก คอจะสั้นนะครับ ช่วงคอนี่ สั้น ทางใบนี่จะเยอะ เนี่ย นี่คือลักษณะของมะพร้าวน้ำหอม ต้นนี้ออกก่อนเพื่อน เริ่มติดบ้างแล้ว นี่เริ่ม จันแรกติดลูกเดียว แล้วก็ทยอยวนออกนะครับ เวลามะพร้าวออกจันจะวนออก ข้าง ต้นนี้ ลักษณะเหมือนมะพร้าวกลาย น้ำหอมกลายครับ คอจะสูง โคนต้นจะใหญ่ บางต้นที่ต้นเล็กๆก็จะ เอามาปลูกเสริมทีหลัง ต้นนี้ก็น่าจะกลาย ต้นนี้สูงใบยาว มะพร้าวกลายโคนใหญ่ใบยาว ทางน้อย มะพร้าวนี่เป็นพืชที่ต้องการน้ำนะครับ น้ำต้อง ไม่ให้ขาด นี่ครับ ลักษณะของมะพร้าวน้ำหอม ทางจะเยอะ อันนี้ออกจัดแล้วนะครับ ออกจัดแล้ว จัดยังเล็กอยู่จัดแรก ทางจะเยอะ น้ำนี่ต้องให้ประจำ มะพร้าวน้ำหอมนี่ ต้องให้ประจำนะครับ นี่เริ่มออกจัดมั้งแล้ว โคนต้นจะเล็ก มะพร้าวน้ำหอม ไอ้ต้นนี้ แมลงหนามดำ กินใบ จะมีลักษณะ ใบแห้งนะครับ นี่คือแมลงหนามดำกินทำให้ต้น มะพร้าวเจริญเติบโตได้ช้า อันนี้คอกไก่เก่า ส่วนต้นนี้ออกจันทร์แล้วครับแต่โคนใหญ่ก็จริงแต่น่าจะอีกพันหนึ่ง น่าจะเป็นมะพร้าวพันธุ์หมูสี มะพร้าวหมูสี น้ำหวานหมูสี ลูกใหญ่ อันนี้ส่วนท้ายนะครับ ก็จะมีหมากแซมอยู่บ้าง มันก็เลยจะดู รกหน่อย ขี้ไก่นี่ห้ามขาดนะครับในการปลูกมะพร้าว ขี้ไก่อย่างน้อยต้องปีละกระสอบ วางโคนต้นเลย อ้าว ชิบหายแล้วเด็กมาตัดหญ้าแล้วมันดึงออกใหม่หมดเลยนี่หว่า สายน้ำท่อน้ำ โอ้โห จะต้องมาต่อใหม่แล้ว โอ้ มันรื้อระบบน้ำหมดเลยครับ <laughs> ระบบน้ำมะพร้าว มะพร้าวนี่ต้องตัดหญ้าบ่อยๆนะครับ คือมะพร้าวถ้าตัดหญ้าบ่อยๆนี่จะงามเร็ว พอหน้าแล้งเราต้องคุม โคน เอาหญ้าที่เราตัดนี่นะครับคุมโคนต้น โอ้โหรื้อใหม่หมดเลยนี่หว่า โคนต้นแล้วก็บำรุงปุ๋ยเคมีด้วยสูตร15 15 15 หรือ16 16 16นี่พอเริ่มให้ปุ๋ยก็เริ่มเขียวนะครับมะพร้าว โอ้โห สงสัยต้องรื้อใหม่หมดครับระบบ โอ้โห มันวางออกหมดเลยท่อน้ำ เดี๋ยวต้องวางระบบใหม่ นะครับขี้ไก่ต้องวางต้นละกระสอบเลย อย่างน้อยปีละกระสอบ เริ่มเขียวนะเพราะให้ขี้ไก่ อันนี้ประมาณปีกว่าเกือบจะ2 ปีแล้วจะเข้า2 ปีแล้วมะพร้าว ตรงนี้ครับจะปลูกช้ากว่า แปลงข้างหน้า1 ไร่ 3 งานทั้งหมด ต้นนี้มีหนามดำกินนิดนึง มะพร้าวเป็นพืชที่ชอบน้ำนะครับฉะนั้น ถ้าเรามีคลองก็ดี อย่างน้อยก็สร้างความชุ่มชื้น ให้กับ มะพร้าวนะครับหรือว่าพืช ต่างๆที่อยู่บนคันคู ก่อนน้ำจะหมดนี่ก็ ช่วยได้เยอะครับมะพร้าวได้กิน อันนี้แซม กล้วยงามนะครับ แต่ว่าปัญหาคือ พอเข้าหน้าฝนนี้จะชอบตายพาย บางต้นก็มีต้นเล็กต้นใหญ่ ฝั่งนี้จะ ปลูกทีหลัง ต้นก็เลยเล็กอยู่ เนี่ย ลักษณะของมะพร้าวกลาย ทางยาว ทางจะยาว ใบยาวสูง ถ้ามะพร้าวน้ำหอมจะใบสั้นนะ ใบสั้นนะครับมะพร้าวน้ำหอม ประมาณ 50-60 ต้นครับมะพร้าว อีกไม่นาน น่าจะ ได้กินลูกแล้ว ที่สำคัญในการปลูกมะพร้าวก็คือ ก่อนที่เราจะลงปลูกเนี่ยสายพันธุ์ก็มีความสำคัญนะครับ เราควรเลือกสายพันธุ์ที่ เป็นพันธุ์แท้ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลา ถ้ามันโตขึ้นมานี่ ถ้าไม่แท้เสียเวลามาก เนี่ย มะพร้าวก็มีระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวประมาณ3 ปี 3 ปีขึ้นไปนี่ติดจั่นแล้ว เร็วครับมะพร้าวเนี่ย ลักษณะของมะพร้าวกลาย ต้นนี้น่าจะกลายชัดเจน คอยาว คอยาวมาก แต่ต้องดูอีกทีตอนออกลูก ตอนนี้มะพร้าวแพงก็ ขอให้ติดลูกไว้ก่อนครับขายได้ทั้งนั้น ส่วนด้านหลังนี้พื้นที่ จะแคบหน่อย ประมาณ10 เมตรครับทำคลองสัก ครึ่งหนึ่งที่เหลือก็ไปปลูกมะพร้าว ส่วนแปลงด้านหน้านี้ก็จะประมาณ1 ไร่ พอๆกัน มีบ่อน้ำใหญ่ และมีมะพร้าวข้างๆ อ๋อ เนี่ย เริ่มให้น้ำแล้ว พอหน้าแล้งนี่ต้องให้น้ำประจำนะครับมะพร้าว ขาดไม่ได้ เที่ยงก็ต้องให้น้ำ โอเคครับ